มาก
ปลายฝนต้นหนาวนะคะ
ครับ
ในเรื่องของการท่องเที่ยวก็กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะคะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะเขามีความเชื่อมั่นนะคะ ว่าภาพรวมของการท่องเที่ยวในประเทศไทยปีนี้ หลังจากสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายแล้วจะมีการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องค่ะ นายอนุชาบุรพชัยศรีนะคะ รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้เปิดเผยนะคะว่าภาคการท่องเที่ยวของไทย มีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวดีขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ จากการคาดการณ์ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ เชื่อว่าปริมาณที่นั่งโดยสารในช่วงตารางบินฤดูหนาวในปี 2565 จะฟื้นตัวนะคะเกินกว่า50%เมื่อเปรียบเทียบกับตารางบินในช่วงฤดูหนาวของปีที่ผ่านมา ก่อนที่จะมีช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 ทั้งนี้เองนะคะท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้รับทราบข้อมูลดังกล่าว แล้วก็ยินดีนะคะที่ประเทศไทยยังคงเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมของนักท่องเที่ยวต่างชาติอย่างต่อเนื่อง ตลอดจนเป็นสัญญาณที่ดีและก็เป็นสัญญาณบวกค่ะ สะท้อนการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่อง แล้วก็รวดเร็วของภาคการท่องเที่ยว แล้วก็เศรษฐกิจของไทยค่ะ
ใช่แล้วครับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านกล่าวเพิ่มเติมนะฮะจากข้อมูลของททท.เนี่ยระบุว่าปริมาณที่นั่งโดยสารเครื่องบินที่เดินทางมาจากต่างประเทศมาที่ประเทศไทยในช่วงฤดูหนาวครับซึ่งเป็นช่วงฤดูการท่องเที่ยวสุดท้ายของปีนี้มีจำนวนอยู่ที่ 573,538 ที่นั่งต่อสัปดาห์เพิ่มขึ้นร้อยละ 74.2 เมื่อเทียบกับช่วงตารางบินฤดูร้อนนะครับซึ่งมีอยู่แค่จำนวนเนี่ย 329,288 ที่นั่งต่อสัปดาห์เท่านั้นเองนอกจากนี้เนี่ยตั้งแต่ในวันที่ 1 มกราคมนะครับถึงวันที่ 30 กันยายน ปี 2565 ประเทศไทยมีจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติสะสมกว่า 6 ล้านคนครับและก็คาดการณ์ว่าจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางมายังประเทศไทยตลอดปี 2565 จะสามารถเป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ 10 ล้านคนดังนั้นนายกรัฐมนตรีก็มั่นใจนะฮะว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคเอกชนได้มีการจับมือร่วมกันครับดำเนินงานในการจัดกิจกรรมโครงการที่สอดคล้องกับความต้องการของนักท่องเที่ยวเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศไทยในทุกรูปแบบอย่างต่อเนื่องนั่นเอง
และถ้าเกิดใครยังไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้สรรหามาเล่าเราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับหมู่บ้านแล้วก็วิถีชุมชนในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ควรจะไปท่องเที่ยวแล้วก็ไปเยือนเช่นเดียวกัน
ครับ ครับ ใช่แล้ว